ได้เวลาที่เทเลทับบี้โผล่หัวออกจากรูแล้ว
นั่นไง
1 1 2
2
3
3
4
4
Teletubbies.
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ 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 ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
Tinky Winky,
Tinky Winky,
Dipsy, La La,
La La,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Say hello. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies, big hug.
โอ้โอ ณ ดินแดนเทเลทับบี้ก็ได้เวลากินนมชมพูกันแล้ว นมชมพู แต่แล้วก็เกิดปัญหากับดิปซี่
เอาหกเลย ทำไงดี ชิบหายแล้ว ทำไงดีอ่ะ หกเลย
โอ้ ดิปซี่ทำนมหกอดแดกเลย
ทำไงดีอ่ะ หกหมดเลยอ่ะ ดูดิ แม่งเอ้ย
โอ้ ทิงกี้วิงกี้ลาล่าและโพก็นั่งอยู่ประจำที่ตัวเอง แล้วทำไมดิปซี่ไม่นั่งล่ะ
เอาก็มันเปื้อนน่ะ อีเหมือนขี้เลย
ดิปซี่คงไม่อยากตูดชมพูแน่นอน
ช่วยกูทีเถอะ กูไม่อยากตูดชมพูอ่ะ ช่วยกูที
อีสกปรก
จังไรสัตว์เลย อี
อี
กูอยากจะเอาผ้ามาเช็ดแต่บทไม่ได้เขียนอย่างนั้นน่ะ คอตกเลยกู
ลาล่าเกิดความสงสารเลยให้ดิปซี่นั่งเก้าอี้แทน
เอ้า ไม่ปรึกษากูเลยอ่ะ แม่งเอ้ย มานั่งมานั่ง เย่ เสร็จกู มา กูนั่งแล้ว
เช็ดได้อย่างดีเลยแม่งเอ้ย
แต่แล้วผู้รับเคราะห์กลายเป็นลาล่า
เอ้า โอ้โห งานเข้าแล้วอ่ะทำไงดี
ลาล่าเองก็ไม่อยากเปื้อนเช่นกัน
ไม่ใช่ความผิดกูเลยอ่ะแย่จัง ช่วยด้วย
ดังนั้นถึงคิวโพที่ต้องเสียสละเก้าอี้แล้ว เอากูโดนเหรอเนี่ย เอาชิบหายแล้วมา ตากูแล้วนี่มา
มาตามมึงแล้วตามมึงแล้วมา
นั่งเลยมา
โอกันนะโอกันนะ
โอกันนะโอกันนะ อยู่ดีไม่ว่าดีเขาเสียเก้าอี้ มาเสร็จกูเย้
ตอนนี้โพก็เสียม้าไปแล้ว
โอ้โอ้ซะงั้นน่ะ
โอ้
ไม่มีที่นั่งเลยอะแม่งกูหิวแล้วอะแล้วกูหิว
ดูเหมือนว่าทุกคนก็เริ่มจะหิวแล้วนะ
เอี้ยมดจะขึ้นแล้วมึงดูดิ อีเหมือนขี้เลยอะ
ตอนนี้ก็ถึงคิวพี่ใหญ่ของเราแล้ว ตาเราแล้วเหรอเนี่ย แม่งจริงๆเลย
ดีจังเลยมา ตากูแล้ว
มา กูว่าพวกมึงเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะกูหิวแล้วอ่ะนะมาโอกันนะโอกันนะ
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
เอ้ยมา กูรำคาญพวกมึงมากเลยตอนนี้ทิงกี้วิงกี้ก็ไม่มีที่นั่งแล้วล่ะ ทำไงดีอ่ะเปื้อนหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะคิดไม่ออกเลย
เฮ้
ทำไงกับมันดี กูไม่ไหวแล้วถ้าพวกมึงไม่ลุกให้กูนั่งนะกูจะกระทืบเรียงตัวเลยแม่งคอยดู ดิปซี่กับลาล่ากลัวคำท้าทายของพิงกี้วิงกี้เลยรีบลุกให้เขานั่ง
เอารีบเลย
รีบลุกเลย
เอาพี่ครับนั่งเลยครับ
พี่นั่งตรงนี้ดีกว่าพี่ครับ
มึงกลัวเป็นเหมือนกันเหรอไอ้สัตว์
กลัวมากเลย
กลัวครับพี่กลัวครับ โอ้โหพร้อมใจกันเชียวนะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆ
นั่งนี่ดีกว่าพี่ครับ
นั่งไหนเอ้านั่งนี่เอ้านั่งไหนไอ้เหี้ยกูสับสนหมดแล้วเนี่ยนั่งไหนดีเนี่ย
นั่งนี่ดีกว่าค่ะ
เอ้ยบอกกูที
นั่งนี่ดีกว่าครับ
นั่งนี่ดีกว่าค่ะ
นี่พวกมึงกลัวโดนกระทืบใช่ไหมเนี่ย นั่งนี่เดี๋ยวพี่เชื่อผม
นี่เถอะพี่
ไอ้เหี้ยให้กูคิดก่อนเซ่
เอ้ยกูรำคาญแล้วเนี่ยแม่งกูนั่งแม่งเลย จบป่ะ
แก้ปัญหาได้ดีมากเลยมา กูนั่งกันนะ เวลาก็ปาไปเที่ยงแล้วพวกเขายังไม่ได้กินอะไรแต่เช้าเลย ตอนนี้ฉันหิวไปหมดแล้วว่า
ทำไงดีฉันหิวแล้วอ่ะ เอ๊ะ
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ถ้างั้นก็
ถ้างั้นก็
กูเร็วกว่ากูเร็วกว่า
กูเร็วกว่ากูเร็วกว่ากูเร็วกว่า
เอาที่นั่งกูลีที่นั่งกูกูจะนั่งเอา
เอากูจะนั่งเอาทำไมกูจะนั่งอ่ะเอากูจะนั่ง
โหมึงดูพี่มันกัดกันดิกูว่ากูหิวแล้วนะ
กูจะนั่ง แม่งจริงเลย
ไม่กูจะเตะให้กูนั่งก่อนดิ
มานั่งพร้อมกัน
มานั่ง
โอ้ยนั่งไม่ได้
กูว่าชาตินี้ก็ไม่ได้แดกหรอกกัดกันอย่างหมาเนี่ย การ์ตูนจบแล้วครับคุณหนูๆสวัสดีครับ